สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือย้อนเมื่อวานนะที่คุณเขาไปถ่ายงานกับพี่เบียร์
ผูกไอ้เป็นแล้วลูกพี่
แล้วแล้วก็ต้องอยู่ข้างนี้ด้วยนะ
แต่ถ้าผูกเป็นคือเท่นะ
ฮะ
ถ้าผูกเป็นคือหล่อเลยนะ
ไม่งจะกระจีไว้
เคยไหมเคยผูกไทให้ผู้ชายไหม
ก็วันนั้นผูกให้โกบอยครั้งไง
อ๋องานแต่งานของเมาส์
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวหลังแป๊บ
เออ รู้สึกไงบ้าง ได้ละ พี่นิกกี้ค่ะ พี่นิกกี้ให้เกียรติหนูนะคะ พี่นิกกี้ให้เกียรติหนูนะฮะพี่นิกกี้อยากให้ใครผูกไทให้นะคะ
พี่กี้ไม่ให้เกียรติหนูเลยทุกคน
ทุกคนดูนะคะพี่นิกกี้นะคะ หนูประกาศตรงนี้นะคะหนูจะผูกไทให้พี่นิกกี้เลยพี่นิกกี้ห้ามให้สาวเกาหลีผูกไทให้นะคะ ไม่ได้นะคะ
โอ้ครับลูกพี่
หล่อไหมคะทุกคน
แล้วต้องใส่กับเกงสแล็กครับพี่
มีมีป่ะถ้ามีหล่อเลยนะ
เนี่ย เดี๋ยวเดิน
แล้วมีรองเท้าหนังปะ
ไปหา เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างครับพี่
มันอึดอัดแต่ไม่อึดอัดคอเหลือ
ได้ครับอืมรอเลย อืมได้ไหม
ได้เอาเลย
แล้ว
แต่กูว่าเกมใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหากางเกงสแล็กครับได้
งั้นเราถ่ายก่อนนะ
ลูกลูกพี่ พี่ผมจะผม
แล้วคุณเขามีถ่ายงานนะ พาทีมงานไปที่ร้านปูไข่ดอง อยู่แถวๆบางนานะทุกคน เห็นบอกว่าเป็นงานของลูกค้ายาสีฟันนะทุกคน
ดูดูข้าวน้องเนี่ยดูข้าวพวกคุณ
ยังไง ไง โอ้
ข้าวผัดปู
โอ้
ต้มยำกุ้ง
เอาแล้วมันนะ
ข้าวผัดปูต้มยำกุ้ง
โอ้โห อะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ย
ปลาอะไรนะ ปลาทูน่า กุ้งด้วย
ใช่ใช่ไม่ได้ไป
โอ้
บอกแล้วอย่าผูกพันตอนจากกันมันปวดใจบายโอปุย
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย